คลิปทนายสมเกียรติไปแล้วก็ว่าทนายสมเกียรติเนี่ยด่าคนอื่นว่าเป็นขอทานที่จริงทนายสมเกียรติก็ขอทานอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ดิฉันไม่รู้ว่าสลิปพวกนั้นเป็นอะไรมายังไงนะคะแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ที่โดยส่วนตัวจะไปอธิบายแทนใครดิฉันเห็นทนายสมเกียรติขึ้นไลฟ์ไปแล้วทนายสมเกียรติคงได้อธิบายไปแล้วว่าอะไรมันคืออะไรแต่ดิฉันจะชี้ให้พวกคุณพิจารณาอย่างนี้คนคนนี้เนี่ยนะคะหลายครั้งแล้วที่เอาเอกสารผิดกฎหมายออกมาเปิดนะคะโดยที่ไม่ได้คำนึงอุ้ยเริ่มร้อนแป๊บหนึ่งเปิดพัดลมก่อนป่านนี้ ไอ้นายเจ็ดนี่คงหัวเราะแล้วพยานเอาอีกแล้ว <laughs> ร้อนแล้วเปิดพัดลม <coughs> โอเค อ๋อทำไมมันสูงจังวะเฮ้ย เดี๋ยวโอเคเอาจานอะไรเนี่ย ที่จริงที่ลุกเปิดพัดลมกลางคันเนี่ยต้องการจะพิสูจน์ว่าเอ้ยกูมีขานะเว้ย <laughs> ไม่ใช่อวดอะไรไม่ใช่อวดว่ากูมีพัดลมจะอวดว่ากูมีขา <laughs> เมื่อเช้ามันยังเย็นๆอยู่นะคะพอเริ่มสายอาจจะเป็นเพราะว่าพอต้องเปิดไฟ จ้องข้างหน้ามากๆเนี่ยมันจะค่อนข้างร้อนอีกอย่างนึงอยากอวดคุณพี่ระดากฎหมายเนี่ยเขาไม่ได้เกรงกลัวอะไรคุณแคปิตันสวัสดีค่ะเขาไม่ได้เกรงกลัวอะไรนะคะแล้วเขาเคยเอาภาพเอาอะไรมั่วๆไปรับเรื่องราวจากไอ้ขาหมู อะไรนะคะตอแหลเลือกแม่ใหญ่โตไม้พ่อลูกเลยโดนน่าจะโดนทั้งคู่นะคะได้แต่หวังว่า เขาจะเอาตัวเข้ารับแทนพ่อแล้วกันพ่อออกไปอะไรทำนองนี้นะว่าพ่อไม่รู้เรื่อง แต่ทีนี้ของตาชาญเนี่ยมันมีภาพเห็นนะคะแล้วก็เขามีลูกความแล้วลูกความโอนเงินก็โอนค่าวิชาชีพก็โอนผ่านกันตรงนี้นะคะโอนอย่างนี้คงไม่มีใครเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเอาใบส่งใบเสร็จอะไรมาให้โอนแล้วก็ส่งสลิปให้ดูอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไปฟังที่ทนายสมเกียรติเอาเองแต่ดิฉันเพียงแต่จะชี้ว่า อะไรที่ผ่านข้อมูลช่องไอ้ใหม่ชาละวันเนี่ย คิดดูให้ดีๆค่ะสิ่งที่เขาต้องการทำคือดิสเครดิตอียานบิดพยายามจะยุยงคนนั้นเนี่ยไปจัดการอียานเรื่องนั้นเรื่องนี้อียานทำผิดกฎหมายอียานมันอยู่อย่างนี้ในสิ่งที่คุณทำนี่นะคะมันไม่มีอะไรถูกกฎหมายเลยนะในใหม่ชาละวันนะ การที่คุณเอาหมายจับฉันไปแปะแล้วก็ ออกมาพูดว่าอุ๊ยอียานมันเฟ้อฟ้าหมายจับที่ไหนเขาจะส่งไปที่บ้านคำว่าส่งไปที่บ้านของดิฉันหมายถึงว่าหมายจับคุณมีหมายจับออกมาคุณควรจะต้องไปนำจับไม่งั้นจะออกหมายจับทำเหี้ยอะไรล่ะคะไปขอออกหมายจับทำเหี้ยอะไรถ้าขอออกหมายจับแล้วไม่เอาไปจับ หรือตำรวจที่ชัยนาทขอออกหมายจับเพื่อที่จะมาใส่แกงหน่อไม้แดกหรือเปล่าอันนี้สงสัยถ้าคุณขอออกหมายจับมาแล้วคุณเอามากำไว้กับส่งให้พวกอวตารช่องนั้นช่องนี้เอาไปประจานแต่คุณไม่ออกไปตามจับนะคะ ตามหลักการมันจะต้องส่งให้ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็ไปตามนำจับตามที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์มันต้องไล่จากตรงนั้นก่อนถ้าไม่อยู่ไม่อะไรก็จะต้องได้รู้กันไว้แล้วก็ค่อยตามอย่างน้อยมันต้องเป็นไปในลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นมีหลายอย่างที่ตัวเขาเองเขาทำผิดกฎหมายล้วนๆนะคะบิดเบือนแต่ไม่เคยได้ คำนึงถึงความผิดไม่ต่างอะไรกันกับไอ้ไหลด่าสาวิตรีอย่างงู้นอย่างนี้ ตัวเองทำผิดไม่เคยยอมรับอันนี้ไม่ต่างกันในกรณีของสลิปอะไรนะดิฉันเห็นทนายสมเกียรติขึ้นไลฟ์แล้วก็ได้ไปฟังแค่นิดหน่อยคิดว่าทนายสมเกียรติจะอธิบายได้ดีที่สุดอะไรเป็นอะไรยังไงดิฉันเพียงแต่ให้พวกเราหรือหลายๆคนตระหนักไว้หน่อยนึงว่าสิ่งที่ไปออกอยู่ในหน้าช่องของใหม่ชาละวันเนี่ยเอกสารต่างๆคุณต้อง คิดดูให้ดีๆแล้วลองคิดดูดีๆนะคะ มัน <coughs> มีเรื่องราวอะไรประเภทนี้ไม่ต้องดูอะไรเป็นอุทาหรณ์เมื่อวานนี้ดิฉันนั่งดูคลิปโหนกระแสคืออยากรู้ที่เข้าไปดูคือไม่ได้เคยรู้ว่าอาจารย์เอคนนี้เป็นใครทำไมคือหน้าตาเขาเหมือนใส่หน้ากากมันดูตึงๆมันดู แปลกๆมันคล้ายๆกับเวอร์เดตที่ฝรั่งเศสสองคนเป็นคู่หูกันไม่ใช่เป็นคู่หูเป็นฝาแฝดกันแล้วก็ไปทำหน้ามาอะไรมาแล้วมีความตึงมีความอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันนะคะมีลักษณะเหมือน <coughs> โครงหน้าจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคของโครงกระดูกอะไรสักอย่างนึงก็เลยเข้าไปดูทีนี้พอเปิดหัวขึ้นมาเนี่ยดิฉันเห็นว่าสายหยุดไปนั่งด้วยพอเปิดหัวขึ้นมาก็มีการลากเข้าไป คนคนนี้จะโดนข้อหาฉ้อโกงหลอกลวงประชาชนนะคะแต่เขาเปิดหัวขึ้นมาด้วยความจะทำให้คนมองว่าเขานี่ซื่อสัตย์นะ นี่ขนาดจดไป ซื้อบริการของสำนักงานทนายตั้มมีสัญญา3 ปีทนายตั้มเข้าคุกไปแล้วไม่ได้ทำอะไรเขายังคงจ่ายเงินก่อนนะคะมันเป็นการทำลายชื่อเสียงทนายตั้มแล้วแบบเหมือนมัดมือชกเพราะทนายตั้มไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคะตัวดิฉันเองก็พูดแทนไม่ได้เพราะไม่ได้รู้เรื่องนี้แต่พอจะจำได้ว่าเคยมีเรื่องที่ว่า มีพวก หมอดูอะไรอย่างเงี้ยไปใช้บริการทนายตั้ม มีอยู่ ตอนนั้นพอรู้อยู่แต่ก็จำไม่ได้ว่าเป็นคุณเอคนนี้อะไรยังไงดิฉันตอบให้ไม่ได้แต่ก็รู้สึกว่า รายการของคุณหนุ่มเนี่ยดังโดยตัวเองอยู่แล้วนะคะแล้วโดยเฉพาะเรื่องการเอาผู้วิเศษไม่จำเป็นต้องไปเปิดหัวด้วยการ ลากทนายตั้มมากระทืบซ้ำกันอย่างนี้โดยเฉพาะคนที่เป็นคนพูดว่าเนี่ยพี่ตั้มติดคุกไปแล้วนี่เขายังจ่ายเงินอยู่นั่นคือสายหยุดสายหยุดเป็นทนายในทีมที่ทนายตั้มจ้างอยู่ในสำนักงานแล้วก็เป็นทนายให้ทนายตั้มนะคะดิฉันเห็นเรื่องอย่างนี้มา เมื่อคืนนี้แล้วก็พอฟังไปตลอดเนี่ยก็เห็นว่าน้องสาวทนายตั้มได้โทรเข้าไปแล้วก็ชี้แจงวันนี้ตอนเช้าดิฉันเลยคุยกับน้องสาวทนายตั้มว่าตกลงเรื่องมันเป็นยังไงหนูเช็คแน่นอนแล้วนะน้องเขาก็เลยเล่าให้ฟังแบบอย่างที่ดิฉันทำคลิปไปนั่นแหละค่ะเห็นไหมคะไอ้คนที่คิดว่าตัวเองมีชื่อเสียงรายการดังแล้วออกมาพูดแล้วพูดฝั่งเดียวเนี่ยตัวเองจะพูดถูกต้องโดยที่พอถามกลับคืนเข้าไปตัวท่านผู้วิเศษเองก็ตอบไม่ได้รู้แต่ว่าน้องสาวบอกว่าอย่างนั้นแปลว่าไอ้ทุกเดือนที่ออกไปแสนหนึ่งแสนหนึ่งน้องสาวไปโอนไปให้ใคร ที่มาอ้างกับผู้วิเศษว่ายังจ่ายทนายตั้มทุกเดือน จนหมดสัญญานะคะเขาจ่ายเดือนสุดท้ายพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเดือนพฤษภาเนี่ยหมดสัญญาเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีการเอาเงินออกไป100,000 100,000ทุกเดือนนะคะแล้วก็อ้างว่าให้ทนายตั้มนั่นคือมี600,000ซึ่งออกไปทางไหนก็ไม่รู้โดยที่ตัวอาจารย์เอคิดว่า จ่ายให้ทนายตั้มจนหมดสัญญาเพราะเลขาบอกอย่างนั้นเห็นไหมคะ มันมีเรื่องราวอะไรแบบนี้ที่บางคนไม่มีสิทธิ์พูดดิฉันเลยเอามาชี้ให้ดูว่าถ้าจะดูอะไรในช่องใหม่ชาละวัน ค่อยๆดูชัดๆอย่าไปฟังมาแล้วก็เชื่อตามนั้นนะคะดิฉันเช่นกันถ้าดิฉันไม่รู้เรื่องจากน้องสาวทนายตั้มดิฉันคงเอามาพูดแทนทนายตั้มไม่ได้กรณีทนายสมเกียรติก็เช่นกันค่ะดิฉันตอบแทนอะไรให้ไม่ได้แต่สิ่งที่คิดว่าทำได้คือชี้ให้คุณตระหนักแล้วก็ฉุกใจคิดกันนิดนึงจากการโพสต์จากหลักฐานอะไรก็ตามทีของคนคนนี้จะมาบอกว่าสลิปที่เข้าทุกอันเป็นสลิปที่ทนายสมเกียรติไปหลอกเข้ามาไปขอทานเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้หรอกค่ะ มันจะต้องให้ไอ้ตัวเจ้าของสลิปต้องออกมาพูดด้วยว่าคุณส่งสลิปให้เขาคุณส่งเงินให้ทนายสมเกียรติเพื่ออะไรคุณส่งสลิปให้เขาเพราะอะไรต้องการจะ discredit ไหมคนอย่างเงี้ยไว้ใจได้ไหมคะเหมือนกับกรณีทนายตั้มที่อยู่ไม่อยู่ก็มีคนเอามาพูดเหมือนกับว่าแล้วก็จะมีการเอาไปด่ากันว่าโอ้ยตั้มมันร้ายหลอกได้ขนาดนี้ซึ่งทนายตั้มไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะคะ ถ้าน้องแตมคืนนั้นไม่แจ้งมาดิฉันแต่ถ้าถึงไม่แจ้งเข้าไปในรายการดิฉันคงต้องไลน์ถามน้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะน้องแตมเป็นคนจัดการเรื่องบัญชีเรื่องอะไรในการวางบิลอะไรทั้งหมดน้องแตมจะรู้ดีเพราะฉะนั้นมันเชื่อถือได้ดิฉันถึงพูดแทนได้แต่กรณีทนายสมเกียรติ ในฐานะกัลยาณมิตรดิฉัน พูดได้ตรงนี้ว่าถ้าเราไปฟังอะไรจากใหม่ชาละวันไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามทีฉุกคิดสักนิดนึงตั้งสติแล้วฟังให้ครบทุกด้านฟังหลายๆฝ่ายค่ะแล้วก็ดูในสิ่งที่ผ่านมาเวลาที่เขาผิดเขาพลาดเขาเคยขอโทษอะไรใครไหมไม่มีสักคำหนึ่งค่ะนี่หรือวิสัยของคนดีไม่ใช่ค่ะปิดหน้าปิดตาแล้วเราไม่รู้เลยว่าเขาได้รับเงินได้รับอะไรจากใครเหมือนตอนนี้พยายามจะบอกว่าใครมีคดีอะไรกับอียานส่งมาเดี๋ยวจะสอนวิธีออกหมายจับอียานให้นะคะหมายจับที่ชัยนาทเนี่ยหลายอย่างอย่างที่ฉันเล่าไปแล้วว่ามันไม่ถูกต้องบอกว่าดิฉันหนีหมายจับส้นตีนเถอะกูอยู่ที่นี่มาเนี่ยนะ ก่อนที่จะมีหมายจับเพราะฉะนั้นกูไม่ได้หนีไปไหนกูก็นั่งอยู่ที่นี่นะยุ่งเหยิงพยานหลักฐานจะไปยุ่งเหยิงได้ยังไงวะกูนั่งอยู่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าขอนแก่นก็เคยพยายามจะขอออกหมายจับดิฉันไม่ได้เพราะอะไรเขามองว่าเหตุผลในการขอออกหมายมันไม่เพียงพอ ก็คงจะอย่างนั้นแล้วคุณหวานใจค่ะสำหรับดิฉันก็ถือว่าทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาทุกอย่างถ้าเป็นเรื่องสลิปอะไรยังไงทนายก็คงต้อง อธิบายเองนะคะเพราะดิฉันไม่รู้จริงๆเพียงแต่ให้ทุกคนฉุกคิดกันนิดนึงทั้งสองฝ่ายนะสิ่งที่อยากจะให้ฉุกคิดก็คือ ไอ้ช่อง YouTube ที่เอาไปต่อไอ้เคไม่มีใครทำอะไรมันได้ทุกคนต้องยอมรับนะคะทุกคนอย่าไปสงสัยทำไมไม่จับมันสักทีนึงไอ้สัตว์จะไปจับมันที่ไหนมันเป็นใครยังไม่รู้เลย <laughs> ถึงทุกคนจะรู้แบบทุ้มๆอยู่ในใจการจะโยงลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครก็จะสนใจไปจับไอ้เคมันหรอกค่ะ แต่ไอ้คนที่เอาเรื่องไอ้เคมาด่าเขาต่อนี่สิคุณเจ๊น้อยสวัสดีค่ะไอ้คนที่เอาเรื่องไอ้เคมาด่าเขาต่ออย่าลืมนะคะว่ามันโยงได้อย่างไอ้ขาหมูอย่างเงี้ย ไอ้โล้นมันอย่างงู้นอย่างนี้นี่ใหม่ออกชื่อชัดใหม่ชาละวันเอาสลิปออกมามึงโดนแน่นอนมึงโดนชัดเจนทีนี้ถ้าย้อนกลับเข้าไปดูใหม่ชาละวันมันเอาสลิปใครออกมาอ้อสลิปที่มีชื่อทนายสมเกียรติชัดเจนเพราะฉะนั้นไอ้โล้นที่มันด่าอยู่ก็คือใครคือทนายสมเกียรติมึงจะชิบหายไปด้วยนี่กูเป็นห่วงมึงนะ <laughs> กูเป็นห่วงมึงนะไอ้ขาหมูกูเป็นห่วงจริงๆแล้วเป็นห่วงลูกมึงแม่ก็ไม่รู้แม่งก็ไม่รู้หายหัวไปไหนแล้วแต่พ่อแม่งติดคุกอีกก็ไปกันใหญ่ <coughs> คุณมะเหมียวบอกว่าโชว์ใบเสร็จบริจาคสิ่งที่ส่งไปมันคือใบเสร็จจริงๆนะคะที่ฉันไม่จำเป็นต้องโชว์อย่างอื่นใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ช่างหัวพ่อง <laughs>